โรคพาร์กินสันคืออะไร เกิดจากสาเหตุใด และเกิดได้ในคนกลุ่มไหน ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสัน และกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย
โรคพาร์กินสันเป็นโรคที่มีการเสื่อมของระบบประสาทที่เริ่มต้นที่ศูนย์ที่ควบคุมการเคลื่อนไหว ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ที่บริเวณก้านสมองทำให้การผลิตสารสื่อประสาทที่สำคัญของเราที่เรียกว่าโดปามีนนั้นลดลง ผู้ป่วยก็จะมีปัญหาหลักในเรื่องของอาการสั่นเคลื่อนไหวช้า เกร็งและเดินลำบาก อันนี้ถือว่าเป็น 4 อาการหลักทางด้านการเคลื่อนไหว แต่ในปัจจุบันเรามีความรู้เยอะมากว่าผู้ป่วยพาร์กินสันจริงๆเนี่ยมีอาการที่ไม่ใช่การเคลื่อนไหวก็มีอีกหลากหลาย
และสาเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคพาร์กินสันเกิดจากอะไรครับ
โรคพาร์กินสันมีสาเหตุที่หลากหลายเกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมที่มารวมกันและเหมาะเจาะในคนคนหนึ่ง เช่นผู้ป่วยบางรายอาจจะมีประวัติทางครอบครัวที่เคยเป็นพาร์กินสันอาจจะมีการเคยได้รับยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อายุที่เพิ่มมากขึ้นความเสี่ยงของโรคพาร์กินสันก็เพิ่มขึ้น
ถ้ามีคนในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคพาร์กินสัน จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคพาร์กินสันไหมครับ
ต้องบอกว่าความเสี่ยงของคนที่มีญาติสายตรงเป็นพาร์กินสันเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอน แต่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะต้องเป็นเสมอไป ยีนในปัจจุบันมีหลายแบบมากมายยังความเสี่ยงของแต่ละส่วนไม่เท่ากัน และที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือร่างกายคนเรามีความมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง การมียีนไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมีอาการเสมอไป มันมีปัจจัยร่วมอะไรต่างๆ อย่างที่หมอพูดถึงเมื่อกี้นี้
โรคพาร์กินสันจะเกิดได้ในคนอายุเท่าไหร่ครับ
ตามสถิติที่เราเก็บในประเทศไทยอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 63 ปีทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่าโรคพาร์กินสันคือโรคของผู้สูงอายุ ถูกอยู่เพียงแค่ส่วนเดียว เพราะว่าที่เราเก็บสถิติ 1% ในผู้สูงอายุเป็นพาร์กินสันเกิน 60 1% เกิน 83% ยิ่งอายุเพิ่มขึ้นอัตราส่วนของพาร์กินสันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ 10% เป็นผู้ป่วยพาร์กินสันอายุน้อย
แต่แม้ยังไม่เป็นผู้สูงวัยก็เป็นพาร์กินสันได้
เขามีอาการก่อนอายุ 50 ปี 20 กว่าปีก็มี 30 กว่าปีก็มี เราจะเรียกว่ากลุ่มพาร์กินสันอายุน้อย
แล้วโรคพาร์กินสันมีกี่ระยะครับ
ในทางการแพทย์เราแบ่งเป็น 5 ระยะนะครับ ระยะที่ 1 คืออาการมีข้างเดียวก่อน ระยะที่ 2 อาการ 2 ข้าง ระยะที่ 2.5 คืออาการ 2 ข้างบวกแกนกลางของร่างกายในขณะที่เขายังเคลื่อนไหวได้การทรงตัวดี ระยะ 3 เริ่มมีปัญหาเรื่องของการทรงตัว ระยะที่ 4 เริ่มใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือของการเคลื่อนไหว ระยะที่ 5 คือใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือในการเคลื่อนไหว หรือติดเตียงหรือติดเก้าอี้รถเข็นในลักษณะนี้เป็นต้น
แต่ระยะเหล่านี้อาจไม่ใช่สิ่งสำคัญที่คนไข้ต้องมอง
หมอเคยให้ความรู้กับผู้ป่วยเลยว่าระยะนี้มันไม่ได้สำคัญมากในมุมมองหมอนะครับคนไข้มักจะมองไปเรื่องเกี่ยวกับพวกกลุ่มโรคร้ายๆอื่นๆระยะ 3 ระยะ 4 ระยะสุดท้ายอะไรต่างๆแต่พาร์กินสันมันไม่เหมือนกันระยะพวกนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ถ้าผู้ป่วยอาการดีขึ้นเพราะฉะนั้น concept ของการใช้ระยะตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ค่อยเหมาะกับพาร์กินสันในชีวิตจริงเท่าไหร่สำหรับผู้ป่วยเราใช้สำหรับในงานวิจัยในการที่เราแบ่งกลุ่มผู้ป่วยในการศึกษานี้เป็นต้น
เราสามารถป้องกันหรือชะลอการเกิดโรคพาร์กินสันได้ไหมครับ
คำตอบที่ถามตรงนี้มันอาจจะตอบยังได้ไม่หมดแต่ในปัจจุบันเราตอบได้มากขึ้นมากๆเลยว่าในปัจจุบันเราชะลอโรคได้เราเริ่มป้องกันได้เป็นส่วนหนึ่งเวลาเราพูดว่ามีปัจจัยเสี่ยงคำพูดคือเสี่ยงไม่ได้หมายถึงว่าคุณเป็นเพราะฉะนั้น มีโอกาสทั้งเป็นและไม่เป็น ถ้าเรามีความเสี่ยงปั๊บเราพยายามมองหาในเรื่องของการป้องกันทำให้เรามีระบบสำรองที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเป็นหรือมีอาการเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นตอนที่อายุมากๆ หรือตอนที่อายุมากๆก็อาจจะอาการน้อยๆ หรืออาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้ในลักษณะแบบนั้น
จึงต้องจับตาสัญญาณสำคัญ
อาการที่สังเกตง่ายที่สุดคืออาการสั่น แต่อาการสั่นไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดในผู้ป่วยพาร์กินสันทุกราย อาการสั่นในพาร์กินสันมีลักษณะเฉพาะก็คือเริ่มสั่นข้างเดียว ส่วนใหญ่เป็นที่มือและขณะที่มืออยู่เฉย อาการนั้นมักจะเกิดร่วมกับการเคลื่อนไหวที่ช้าลงและยากขึ้นในส่วนที่มีอาการสั่น ช่วงแรกผู้ป่วยอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าเขามีอาการสั่น
ดังนั้นกุญแจสำคัญของการรักษาโรคพาร์กินสันจึงอยู่ที่การหมั่นสังเกตเพื่อพบโรคได้เร็วตั้งแต่เนิ่นๆ
ในปัจจุบันนี้เราเน้นเลยว่าผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยอยากให้มาเร็ววินิจฉัยเร็ว เริ่มการรักษาที่เร็วนะครับ เพราะว่าเรื่องของการรักษาเนี่ยถ้าเรายิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ทำให้ผู้ป่วยอาการดีขึ้นได้มากขึ้นเท่านั้น โดยใช้ปริมาณยาที่ไม่เยอะผลข้างเคียงก็น้อย ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาพยาบาลต่อผู้ป่วยแต่ละคนก็ถูกลงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นและที่สำคัญที่สุดก็คือคุณภาพชีวิตของตัวผู้ป่วยเองและครอบครัวจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดครับ
สำหรับเรื่องสัญญาณและอาการของโรคพาร์กินสัน ติดตามได้ในชัวร์ก่อนแชร์อีกตอนหนึ่งนะครับ กดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
เช็คก่อนแชร์ อย่าลืมตรวจสอบแหล่งที่มานะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม